สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแจนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่ะในชั่วโมงนี้นะคะเราจะอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะเรื่องจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้นี้นะคะเรามีทั้งหมด เจ็ด เรื่องด้วยกันนะคะอ่ะเรื่องที่หนึ่งการเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะซึ่งเราเรียนไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะอ่ะเรื่องที่สองหลักสิบและหลักหน่วยเราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะเรื่องที่สามเลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักเราก็จะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะทั้งหมดสองเรื่องด้วยกัน เรื่องที่สี่การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ในรูปกระจายเรื่องที่ห้าการเปรียบเทียบจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เรื่องที่หกการเรียงลำดับจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เรื่องที่เจ็ดการจัดกลุ่มของจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวชี้วัดกันเลยนะคะ สำหรับตัวชี้วัดนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะก็คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกจำนวนของสิ่งต่างๆแสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนดอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแสดงจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์ได้ สอง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่า สาม นักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์ตั้งแต่ สามถึงห้า จำนวนได้ หลักสิบและหลักหน่วย อันนี้ยกตัวอย่างเป็นมีมะนาวสิบสี่ลูกนะคะ อ่ะเราก็แบ่งออกมาก่อนสิบลูกเอามาจัดกลุ่มเป็นสิบนะคะแล้วก็ที่เหลือก็คือสี่นะคะเราจัดแบ่งเป็นกลุ่มสิบนะคะได้หนึ่งกลุ่มใช่ไหมคะเราก็เลยเรียกกลุ่มสิบหนึ่งกลุ่มว่าหนึ่งสิบนะคะ อ่ะส่วนเหลือสี่ลูกส่วนที่เหลือสี่เนี่ยเราก็เรียกว่าสี่หน่วยนะคะ อันนี้นะคะสมมุตินะคะว่ามีมะนาวสิบสี่ลูกนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราต้องเอามาจัดกลุ่มสิบให้ได้นะคะว่ามันได้กี่กลุ่มอ่ะพอคราวนี้เราออกมาสิบปุ๊บมันจัดได้แล้วหนึ่งกลุ่มแต่ว่ามันเหลือแค่สี่ใช่ไหมคะมันไม่สามารถจัดกลุ่มสิบได้อีกอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นได้กลุ่มสิบหนึ่งกลุ่มนะคะหรือเรียกว่าหนึ่งสิบนะคะ แล้วก็จะเหลืออยู่สี่ลูกนะคะส่วนที่เหลือสี่เราก็เรียกว่าสี่หน่วยนั่นเองค่ะ อ่ะซึ่งนะคะซึ่งมะนาวสิบสี่ลูกเนี่ยพอเราแบ่งเป็นตรงนี้ได้หนึ่งสิบใช่ไหมคะกับกับอีกสี่หน่วยใช่ไหมคะอ่ะเราก็เรียกเลขด้านหน้านะคะหรือเลขตัวแรกนะคะว่าหลักสิบนะคะเป็นหลักที่อยู่ถัดจากหลักหน่วยไปทางซ้ายนะคะไปทางซ้ายมือซึ่งแล้วก็เลขสี่นะคะเป็นหลักหน่วยนะคะเป็นหลักที่อยู่ทางขวาสุดนะคะอ่าอันนี้คือด้านขวานะคะขวาสุดนะคะคือหลักหน่วยแล้วก็มาทางซ้ายเป็นหลักสิบนะคะอ่าหรือแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราอาจจะได้เรียนเป็นหลักร้อยพันหมื่นแสนล้านไปทางซ้ายเรื่อยๆนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะอ่ะอีกรอบนึงนะคะก็คือหลักหน่วยนะคะเป็นหลักที่อยู่ทางขวาสุดนะคะก็คือเลขตัวหลังนะคะส่วนหลักสิบเป็นเลขที่อยู่ถัดจากทางหลักหน่วยไปทางซ้ายนะคะก็คือเลขที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะถ้ามีสองหลักนะคะ ตัวเลขแสดงจำนวนสองหลักนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเอ่อตัวสีแดงนะคะสีแดงก็คือจะเป็นเลขที่อยู่ในหลักสิบเห็นไหมคะ แล้วก็สีเขียวนะคะใน ในเอ่อเส้นประสีเขียวนะคะจะเป็นเลขที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือสิบใช่ไหมคะ สิบ หนึ่งอยู่ในหลักสิบ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยนะคะสิบเอ็ด หนึ่งอยู่ในหลักสิบแล้วก็หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยสิบสอง หนึ่งอยู่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักหน่วย สิบสาม หนึ่งอยู่ในหลักสิบ สามอยู่ในหลักหน่วย สิบสี่ หนึ่งอยู่ในหลักสิบ สี่อยู่ในหลักหน่วยสิบห้า หนึ่งอยู่ในหลักสิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วยสิบหก หนึ่งอยู่ในหลักสิบ หกอยู่ในหลักหน่วย สิบเจ็ด หนึ่งอยู่ในหลักสิบ เจ็ดอยู่ในหลักหน่วยสิบแปด หนึ่งอยู่ในหลักสิบ แปดอยู่ในหลักหน่วย สิบเก้า หนึ่งอยู่ในหลักสิบ เก้าอยู่ในหลักหน่วย ยี่สิบ สองอยู่ในหลักสิบ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วย อ่ะก็คือหลักที่อยู่ทางขวาสุดนะคะเรียกว่าหลักหน่วยนะคะก็คือในเส้นประสีเขียวนะคะส่วนหลักที่อยู่ถัดจากหลักหน่วยไปทางซ้ายเราเรียกว่าหลักสิบใช่ไหมคะอ่ะก็คือในตัวเส้นประสีแดงนั่นเอง อ่ะต่อไปมาดูเลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักกันนะคะ อ่ะ เลขโดดนะคะจะมีทั้งหมดสิบตัวนะคะก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะคะคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเราเรียกว่าเลขโดดนะคะก็คือมีแค่ตัวเดียวโดดๆเลยนะคะอ่าก็คือเลขโดดนะคะอ่ะซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าสิบแปดเนี่ยเป็นจำนวนสองหลักใช่ไหมคะอ่ะมีหนึ่งหลักสองหลักใช่ไหมคะอ่ะสองหลัก คราวนี้เราก็จัดกลุ่มดูนะคะว่ามันเป็นกลุ่มสิบได้หนึ่งกลุ่มแล้วก็เหลืออีกแปดดวงใช่ไหมคะดาวอ่ะ เขาก็เลยบอกว่าแปดเนี่ยเนี่ยแปดนะคะพอเป็นสองหลักใช่ไหมอ่ะพอเอามาแยกก็จะกลายเป็นเลขโดดนะคะแปดเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าแปด ส่วนหนึ่งเป็นเลขโดดนะคะอยู่ในหลักสิบนะคะอยู่ด้านหน้าคือหลักสิบมีค่าสิบนะคะ อ่ะต่อไปลองมาดูตรงนี้นะคะยี่สิบนะคะเป็นจำนวนสองหลักซึ่งอ่ะเราก็แบ่งเป็นกลุ่มสิบได้สองกลุ่มและไม่เหลืออะไรเลยตรงนี้นะคะ ศูนย์เนี่ยเป็นเลขโดดนะคะศูนย์คือตัวหลักนะคะเป็นเลขโดดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าก็ศูนย์ค่ะศูนย์อยู่ตรงไหนก็มีค่าศูนย์นะคะ ส่วนสองนะคะตรงนี้นะคะสองเป็นเลขโดดอยู่ในหลักสิบก็มีค่ายี่สิบนะคะ อ่ะถ้าเกิดว่าในหลักสิบเนี่ยเป็นเลขสามก็จะมีค่าสามสิบเป็นเลขเจ็ดก็มีค่าเจ็ดสิบเป็นเลขเก้าก็มีค่าเก้าสิบนะคะส่วนถ้าอยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าตรงตัวเลยก็คือถ้าหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าหนึ่ง ห้าอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าห้า หกอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าหกนั่นเอง แต่ถ้าเป็นหลักสิบเราก็ต้องลงท้ายด้วยสิบนะคะก็คือมีสิบมียี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนั่นเอง อ่ะสำหรับชิ้นงานในชั่วโมงนี้นะคะก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้าหกสิบห้านะคะ อ่ะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะในหน้า หกสิบห้านะคะมีสองเรื่องด้วยกันก็คือเรื่องหลักสิบและหลักหน่วยแล้วก็เลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำในข้อหลักสิบและหลักหน่วยกันเลยค่ะ อ่ะ เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนต่อไปนี้ อ่ะข้อที่หนึ่งนะคะหนึ่งอยู่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักหน่วยจำนวนนี้คืออ่ะหนึ่งอยู่ในหลักสิบนะคะหลักสิบก็คืออยู่ทางด้านซ้ายใช่ไหมคะส่วนหลักหน่วยอยู่ด้านขวาก็คือเลขสองนะคะ อ่ะหนึ่งอยู่ในหลักสิบสองอยู่ในหลักหน่วยนะคะจำนวนนี้ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ สิบสองนั่นเองนะคะก็คือหนึ่งอยู่ในหลักสิบและสองอยู่ในหลักหน่วยนะคะเห็นไหมคะตรงตัวเลย หรือการสังเกตได้ง่ายก็คือถ้าดูถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้สลับหน่วยสิบก็คือดูตามเลขได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สองนะคะหนึ่งอยู่ในหลักสิบ เก้าอยู่ในหลักหน่วยจำนวนนี้คือ หนึ่งอยู่ในหลักสิบ เก้าอยู่ในหลักหน่วยจำนวนนี้คืออะไรเอ่ย หนึ่งอยู่ในหลักสิบก็อยู่ทางซ้ายนะคะส่วนเก้าอยู่ในหลักหน่วยก็อยู่ทางขวานะคะเพราะฉะนั้นจำนวนนี้ก็คือ สิบเก้านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สามนะคะเขาบอกว่าสองเนี่ยอยู่ในหลักสิบ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยจำนวนนี้คือ สองอยู่ในหลักสิบ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยจำนวนนี้คืออ่ะสองอยู่ในหลักสิบก็อยู่ด้านซ้ายนะคะส่วนศูนย์อยู่ในหลักหน่วยก็อยู่ด้านขวานะคะจำนวนนี้ก็คืออะไร สองศูนย์ก็คือยี่สิบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อที่สามนะคะก็คือเลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ อ่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนหลักและค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้ อ่ะข้อที่หนึ่งนะคะเขาขีดเส้นใต้ไว้ที่เลขหนึ่งนะคะเลขจำนวนนี้ก็คือสิบห้าใช่ไหมคะเขาขีดเลขหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายถัดไปหนึ่งหลักนะคะจากหลักหน่วยเพราะฉะนั้นหนึ่งอยู่ในหลักอะไรเอ่ย หลักสิบอ่าแล้วก็มีค่า สิบนั่นเอง ต่อไปนะคะข้อที่สองนะคะคือเลขสิบแปดนะคะแต่ขีดเส้นใต้ที่เลขแปดนะคะซึ่งเลขแปดอยู่ทางขวาสุดนะคะเพราะฉะนั้นแปดอยู่ในหลัก หน่วยนะคะอ่าแปดพออยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่าเดิมเลยก็คือมีค่าแปดนั่นเอง ต่อไปข้อที่สามนะคะก็คือยี่สิบนะคะยี่สิบแต่ขีดเส้นใต้ที่เลขสองนะคะซึ่งเลขสองอยู่ทางด้านซ้ายนะคะอ่าเพราะฉะนั้นสองนี้อยู่ในหลักอะไรเอ่ยหลัก สิบนะคะอ่าพออยู่ในหลักสิบก็ต้องลงท้ายด้วยสิบก็คือมีค่าเท่ากับ ยี่สิบนั่นเองเพราะว่าเราไม่อ่านว่าสองสิบนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สี่นะคะคือเลขสิบสามนะคะซึ่งขีดเส้นใต้ที่เลขสามอ่าอยู่ทางด้านขวาสุดเพราะฉะนั้นสามอยู่ในหลัก หน่วยนะคะอ่าอยู่ในหลักหน่วยก็เป็นเป็นเลขอะไรก็มีค่าเท่านั้นก็คือมีค่าสามนั่นเองค่ะ อ่าก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องหลักสิบและหลักหน่วยนะคะแล้วก็เรื่องเลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ อ่ะสำหรับชั่วโมงนี้ก็จบลงแล้วนะคะแล้วก็มาเจอกับครูแจนได้ใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะอ่าแล้วก็ อย่าลืมรักษาความสะอาดของมือนะคะแล้วก็เวลาออกนอกบ้านอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้บ๊ายบายค่ะ